บอสอยากจะบอกทุกคนนะครับว่าถ้าคุณกลัวว่าใช้น้ำหอมกลิ่นนี้แล้วจะไปซ้ำกับคนอื่นนะครับผลิตเองครับทุกคนล้อเล่นล้อเล่นเราจะไม่เกรี้ยวกราดขนาดนั้นสวัสดีครับขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Visutanant นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับบอสจะมาพูดถึงเรื่องของความหอมอีกแล้วนะครับทุกคนแต่ว่าคราวนี้จะไม่ใช่เครื่องหอมในบ้านแล้วแต่ว่ามันจะเป็นเครื่องหอมที่อยู่บนตัวคุณนะครับนั่นก็คือน้ำหอมนั่นเองวันนี้ขออนุญาตใส่สูทอยู่บ้านนิดนึงเพราะว่าเราจะมาพูดถึงเรื่องความมีคลาสนะครับน้ำหอมที่แค่เดินผ่านก็แพงแล้วนะครับก็ก่อนจะไปเริ่มลง detail นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้บอลนิดนึงนะครับแล้วก็เวลาบอลมีคลิปใหม่ๆเนี่ยทุกๆท่านจะได้ไม่พลาดนะครับรับรองว่าคุณภาพคับแก้วแน่นอนนะครับโอเคต้องขอทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าถ้าคลิปนี้คุณคาดหวังว่าจะเจอน้ำหอมอะไรที่แปลกใหม่แบบพิสดารไม่มีใครใช้ก็เออคุณคิดผิดนะครับเพราะว่าน้ำหอมที่บอสเอามาพูดเนี่ยมันเป็นน้ำหอมที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงอยู่แล้วค่อนข้างเป็นที่นิยมแต่ประเด็นที่เอามาพูดในวันนี้เพราะว่าโดยส่วนตัวเนี่ยบอสเป็นคนที่มีน้ำหอมกลิ่นที่ใช้เป็นประจำเนี่ยน้อยมากๆครับทุกคนก็คือทั้งหมดที่จะมาพูดในวันนี้นี่แหละเหตุผลที่ทำแบบนี้เพราะว่าด้วยความที่เราเนี่ยเป็นคนทำงานที่ค่อนข้างเยอะนะครับทุกคนดังนั้นบอสจะพยายามตัดทุกๆ process ในชีวิตทั้งหมดที่จะทำให้เสียเวลานะครับหนึ่งในนั้นก็คือการเลือกน้ำหอมนะทุกคนบอสแบบไม่ค่อยโอเคกับตัวเองที่ต้องตื่นมาแล้วรู้สึกว่าต้องมาเลือกว่าเฮ้ยวันนี้เราแต่งตัวแบบนี้เราจะใช้น้ำหอมอะไรอย่างเงี้ยคุณคิดดูว่าถ้าสมมติบอสมีสิบ ยี่สิบขวดอย่างเงี้ยทุกๆเช้าว่าต้องมายืนเลือกน้ำหอมอันนี้บอสก็จะไม่ค่อยโอเคนิดนึงนะครับบอสจะเป็นคนแบบเรื่องมากนิดนึงตรงนี้นะครับดังนั้นก็เลยอยากจะเอามาแชร์ว่าน้ำหอมที่บอสใช้เนี่ยค่อนข้างจะมีความเป็นผู้ใหญ่นะครับมันมีทั้งน้ำหอมผู้หญิงและน้ำหอมผู้ชายนะครับเพราะโดยส่วนตัวเนี่ยบอสเลือกน้ำหอมที่ตัวเองชอบนะทุกคนคือเราซื้อน้ำหอมมาใช้เพราะว่าจะมาดมเองนะครับอันนี้คือ objective ของบอสนะครับจะไม่มีหลักเกณฑ์ว่าโอเคต้องซื้ออันนั้นอันนี้ต้องของผู้ชายเท่านั้นไม่เลยนะครับจริงๆบอสว่าน้ำหอมเนี่ยมันไม่ได้มีเพศครับทุกคนแต่แค่เป็นโน้ตของกลิ่นเฉยๆว่าโอเคกลิ่นแบบนี้เรารู้สึกถึงผู้หญิงกลิ่นแบบนี้เรารู้สึกถึงผู้ชายนะครับดังนั้นมันก็เลยใช้ได้ทั้งหมดนะครับซึ่งวันนี้ที่จะมาพูดเนี่ยมันมีน้ำหอมผู้หญิงอยู่ด้วยที่บอสใช้หมดขวดไปแล้วแล้วคิดจะซื้อซ้ำนะครับมันเป็นกลิ่นที่บอสชอบมากๆนะครับทุกคนตัวแรกที่จะพูดถึงเนี่ยเป็นน้ำหอมของผู้หญิงเลยนะครับก็คือตัวนี้ครับทุกคนเป็น Dior Addict Eau de Parfum นะครับตัวนี้ได้กลิ่นครั้งแรกคือใช่เลยนะครับบอสจะเป็นคนชอบน้ำหอมที่เป็นโน้ตของ floral แล้วก็มีความเป็น woody นะครับซึ่งตัวนี้มันมีส่วนผสมของ Orange Blossom นะครับหรือว่าดอกของส้ม Jasmine Sambac Absolute นะครับหรือว่าน้ำมันหอมระเหยดอกมะลินะครับแล้วก็ Bourbon Vanilla นะครับหรือว่าวานิลามาดากัสการ์นะครับตัวนี้กลิ่นของมันนะบอสนิยามชื่อเขาว่าเป็นน้ำหอมสุลต่านครับทุกคนจริงๆมันเป็นน้ำหอมผู้หญิงเลยนะครับกลิ่นมันจะหวานหวานเลยแหละแต่ไม่ใช่หวานแบบ candy นะครับมันเป็นหวานแบบ floral ผสมความเป็น woody หน่อยๆอะไรเงี้ยความรู้สึกของบอสเองนะบอสก็เลยชอบมากอันนี้หมดแล้วทุกคนอันนี้เป็นน้ำหอมที่บอสชอบที่สุดด้วยนะครับเป็นน้ำหอมผู้หญิงนะครับแต่ว่าบอสรู้สึกว่าผู้ชายก็ใช้ได้นะครับในกรณีที่คุณอาจจะอยากจะได้ลุคที่มันมาดขรึมแต่ว่าไม่ดุดันตัวนี้ก็แนะนำนะครับเป็น favorite สูงสุดของบอสแล้วบอสชอบมากๆนะครับจะซื้อซ้ำอยู่แต่ว่าช่วงนี้ใช้เงินเยอะในการแต่งบ้านนะครับก็เลยพักก่อนเพราะอันนี้ก็ราคา หกพันหกร้อย มั้งรู้สึกนะก็แนะนำครับตัวแรกเนาะตัวที่สองนะครับจะเป็นน้ำหอมผู้ชายนะครับก็คือตัวนี้ครับทุกคน Mister Burberry นะครับตัวนี้มันจะมีกลิ่นของความเป็น cinnamon นะครับลาเวนเดอร์แล้วก็หญ้าแฝกเนาะเป็นน้ำหอมผู้ชายที่บอสชอบที่สุดครับคือเมื่อกี้มันจะเป็นน้ำหอมผู้หญิงเนาะแต่ว่าตัวนี้มันเป็นน้ำหอมผู้ชายที่บอสชอบมากๆครับอันนี้ใช้เป็นขวดที่สองแล้วเพิ่งซื้อมานะครับยังเต็มอยู่ตัวนี้จริงๆกลิ่นมันดีมากๆนะครับทุกคนแต่ว่าเห็นคนพูดน้อยมากน้อยกว่า Sauvage ของ Dior แล้วก็ Bleu de Chanel นะครับก็เลยรู้สึกว่าเออคนไม่ค่อยพูดถึงเป็นกลิ่นที่ให้ look แบบใส่สูทผู้ดีรองเท้าหนัง ค่อนข้างจะเป็น smart casual ได้เลย คือ look ดีมากนะครับ แล้วก็ใช้แบบสำหรับทางการได้ อันนี้มันเป็นส่วนผสมของดอกไม้ก็จริง แต่ว่ามันให้ความรู้สึกถึงความสดชื่นอ่ะ เออ แล้วมันไม่ค่อยเวียนหัวนะครับ แต่ว่าบอกก่อนว่าบอสเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างใช้น้ำหอมกลิ่นแรงนะครับ ก็คือบอสใช้ระดับ Eau de Parfum กับ Perfume ขึ้นไปเลยนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยจะเป็น Eau de Parfum นะครับ แล้วก็ Dior ตัวเมื่อกี้ก็เป็น Eau de Parfum เหมือนกัน เหตุผลเพราะว่าบอสรู้สึกว่าบอสฉีดน้ำหอมบอสอยากให้คนรู้ว่าฉีดแล้วก็อยากให้กลิ่นติดตัวไปทั้งวันนะครับ เนื่องจากบอสเป็นสายแว้นนะทุกคนก็คือขับมอเตอร์ไซค์กว่าจากบ้านไปถึงออฟฟิศเนี่ยน้ำหอมที่ฉีดไปตอนเช้าก็คือแทบจะไม่เหลือนะครับ Eau de Parfum หรือ Perfume เนี่ยมันค่อนข้างติดตัวดีนะครับบอสเลยเลือกใช้ก็แนะนำนะครับสำหรับผู้ชายอย่างที่บอกครับ Mister Burberry ตัวนี้นะครับอันนี้จะเป็น Eau de Parfum ขวดมันจะเป็นสีดำแล้วก็น้ำข้างในมันจะเป็นสีเหมือนแบบเขียวๆดำๆอ่ะทุกคนเออลองไปดมดูนะครับที่ Sephora ก็มีมังแล้วก็จะเป็นที่เคาน์เตอร์ Burberry นะครับตามห้างทั่วๆไปนะครับแล้วก็โซนน้ำหอมเนี่ยมีหมดเลยนะครับตัว Dior Addict ก็เช่นกันนะครับ Dior Addict เนี่ยก็จะมีที่ Sephora มีขายนะครับแล้วก็เคาน์เตอร์ Dior แล้วก็โซนน้ำหอมนั่นเองนะครับทีนี้ตัวสุดท้ายตัวที่สามเนี่ยอันนี้ก็คือแพ้รีวิวครับทุกคนเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะบอสมีแค่สองตัวเนี้ยเป็นหลักนะครับบอสใช้สลับมาประมาณปีหนึ่งแล้วพอมีสองตัวเนี่ยมันเลยง่ายว่าแบบโอเคเมื่อวานใช้กลิ่นนี้วันนี้อยากใช้กลิ่นนี้อะไรเงี้ยก็แค่สลับกันไปนะครับแต่ว่าตัวเนี้ยตัวที่สามเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นน้ำหอมสามัญประจำตัวเช่นกันนะครับก็เลยซื้อมาในที่สุดนะครับเพราะว่าเห็นรีวิวเยอะมากๆนะครับนั่นก็คือสิ่งที่อยู่ในถุงครับทุกคนคิดว่าทุกคนเดาถูกครับถูกต้องครับ Bleu de Chanel นั่นเองครับทุกคนตัวนี้แพ้รีวิวจริงๆนะครับไม่เคยสนใจเห็นคนก็ใช้กันก็เออแล้วไงเพราะเรามีสองตัวแล้วเราใช้ประจำอย่างงี้ใช่ไหมแต่พอดีวันนั้นอ่ะอยู่ๆก็อยากเสียเงินก็เลยพยายามหาน้ำหอมใหม่ๆนะครับเดินผ่านเคาน์เตอร์ชาแนลนะครับก็อ่ะลองดมดูซิพอดมเท่านั้นแหละทุกคนก็ เสียเงินแล้วสินนะตัวนี้บอลเลือกมาเป็น Bleu de Chanel Perfume เลยนะครับทุกคน Perfume คือตัวกลิ่นที่เข้มข้นที่สุดนะครับน้ำหอมมันก็จะมีไล่ตั้งแต่อะไร Eau de Cologne Eau de Toilette นะครับ Eau de Parfum เนาะแล้วก็ Perfume ซึ่ง Perfume เนี่ยมันจะเป็นเหมือนหัวน้ำหอมเลยนะครับตัวนี้บอลซื้อมาไซส์หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตรครับทุกคนเพราะว่า อย่างที่บอกว่าบอสเป็นคนไม่เปลี่ยนน้ำหอมบ่อยแล้วก็ใช้ใช้จนหมดจริงๆนะครับก็เลยซื้อไซส์ใหญ่มาเลยนะครับมันคุ้มกว่าเนาะนี่แกะกล่องให้ดูเลยเนี่ยซื้อมาจะเดือนแล้วยังไม่ได้แกะเพราะว่าไม่ได้ไปไหนครับทุกคนไม่ค่อยได้เข้าออฟฟิศก็เลยใช้ตัวที่มีอยู่นะครับก็เลยอยากจะมาแกะให้ทุกคนดูพร้อมกันเนาะคือ Chanel เนี่ยบอสแพ้แพ็กเกจเขามากเลยบอสชอบสวยงามตามท้องเรื่องนะครับดูแบบเออสมราคานะครับอันนี้ก็ได้มาราคา หกพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ แต่ว่าขวดนึงก็ใช้ได้นานนะทุกคน หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร เนี่ยโอ้ยอยู่ได้หลายเดือน Bleu de Chanel เนี่ยมันจะมีส่วนผสมของ sandalwood นะครับ from Caledonia เนาะ Caledonia มันเป็นแคว้นที่หนึ่งของฝรั่งเศสแล้วกันเนาะ มันเป็นไม้จันทน์แล้วก็สนซีด้านะครับทุกคน คืออันเนี้ยเป็นสิ่งที่บอสชอบมากทุกคน แค่นี้ความสุขคือแค่ได้เสียงแบบแม่เหล็กดูดแค่นี้นะครับ ตัวกลิ่น Bleu de Chanel เนี่ยมันเป็น woody ครับ ก็อย่างที่บอสบอกว่าบอสชอบความเป็น floral กับ woody เนาะตัวนี้มันจะเป็น woody ที่ค่อนข้างแบบ gentleman มากๆ แล้วก็แพงครับทุกคนเดินผ่านคือแบบโอ้มึงมีตังค์ซื้อเนาะไม่ใช่ล้อเล่น แต่ว่าเขาให้บุคลิกแบบนั้นจริงๆ ให้บุคลิกแบบใส่สูทผูกไทความเป็น masculine ขั้นสุดนะครับความแบบผูกไททักซิโด รองเท้าหนังใส่แว่นตาวินเทจอะไรอย่างเงี้ยคือแบบแบบนั้นเลยครับแล้วก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างภูมิฐานละกันเออบอสใช้คำว่ามันค่อนข้างภูมิฐานละกันเพราะว่าอย่างที่บอสบอกว่าบอสทำงานแล้วเนาะแล้วก็ค่อนข้างได้มีโอกาสได้เจอผู้คนบ้างนะครับแม้ว่าจะไม่เยอะก็ตามแต่ว่าเวลาเราเจอใครเราอยากจะสร้างความ impression ให้กับเขานะครับก็คือให้เขาประทับใจในตัวเรา ไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องการแต่งตัวเรื่องกลิ่นต่างๆนะครับเพราะว่าตอนที่เราเริ่มทำงานใหม่ๆบอสก็เป็นเด็กกระโปโลคนหนึ่งที่แบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยแล้วบอสรู้สึกว่าพอบอสได้เจอคนเยอะๆเจอผู้ใหญ่เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยบอสรู้สึกว่าเฮ้ยทุกคนเขามีกลิ่นหอมหมดเลยอ่ะเราก็เลยโอเคในปัจจุบันเรามีกำลังซื้ออย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าการลงทุนกับสิ่งเหล่านี้มันเป็นเหมือนรางวัลชีวิตมันเป็นเหมือนการสร้างมาตรฐานของตัวเองอีกระดับหนึ่งที่มันก็อาจจะต่อยอดให้เราได้เงินเยอะขึ้นก็ได้นะครับทุกคนก็แนะนำนะครับแต่ละคนเนี่ยมันจะมีเคมีที่ต่างกันเนาะไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิในร่างกายกลิ่นตัวของคุณนะครับแล้วก็เหงื่อต่างๆทุกๆอย่างเนี่ยแต่ละคนมันจะมี identity ของของทุกๆคนอยู่แล้วนะครับทุกๆอย่างที่เกิดขึ้นกับร่างกายของคุณเนี่ยมันมีผลกระทบต่อน้ำหอมนะครับต่อกลิ่นที่ออกไปนะครับดังนั้นเสน่ห์ของคุณเนี่ยมันคือกลิ่นที่ส่งออกไปให้คนอื่นได้รับหลังจากที่คุณฉีดน้ำหอมนะครับไม่ใช่กลิ่นที่คุณดมจากขวดหรือว่าแผ่น tester นะครับแต่ละคนมีกลิ่นที่เป็น identity อยู่แล้วไม่ต้อง worry นะครับหรือว่าอีเวนต์มันจะซ้ำจริงๆนะครับบอสคิดว่ามันก็ไม่ใช่ประเด็นที่คุณจะไปซีเรียสขนาดนั้นในความคิดเห็นส่วนตัวของบอสเนี่ยบอสรู้สึกว่าน้ำหอมเนี่ยมันไม่ใช่แค่อุปกรณ์หรือว่าของที่ให้ความหอมอย่างเดียวนะครับแต่ว่าน้ำหอมสำหรับบอสเนี่ยมันคือเครื่องมือในการสร้างบุคลิกภาพครับทุกคนด้วยความที่บอสทำงานมาหลายด้านนะก็มีโอกาสได้ไปเจอผู้หลักผู้ใหญ่เนาะหรือว่าผู้บริหารต่างๆเองเนี่ยทุกๆคนที่บอสเจอครับเขาจะมีกลิ่นน้ำหอมที่เขาเดินผ่านแล้วบอสยังรู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้แบบภูมิฐานนะคือใช่เขาจริงๆอ่ะพอได้กลิ่นปุ๊บบอสรู้สึกว่าเออคนนี้รวย <laughs> แค่นั้นเองเราไม่ได้ตัดสินเขาว่าเอ้ยใช้น้ำหอมแบรนด์นี้แล้วรวยนะทุกคนแต่ว่ากลิ่นที่ออกมามันทำให้เขา look แบบนั้นดูเป็นคนแบบนั้นดูเป็นผู้บริหารดูเป็นเจ้าของกิจการดูเป็นสุลต่าน <laughs> อะไรแบบนั้นนะครับน้ำหอมเลยเป็นสิ่งที่บอสค่อนข้างให้ความสำคัญมากๆหลังจากที่เราเริ่มเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ใช้ชีวิตการทำงานนะครับอย่างที่บอกว่าคลิปวิดีโอนี้มันไม่ได้มีน้ำหอมอะไรที่แปลกประหลาดตื่นตาตื่นใจนะครับแต่ว่าสิ่งที่บอสหยิบมาพูดเนี่ยบอสขอแชร์ว่ามันดีจริงๆนะครับแล้วก็แนะนำสำหรับคนที่อาจจะยังคิดไม่ออกว่าแบบเอออยากจะได้น้ำหอมขวดแรกเนี่ยควรจะใช้ตัวไหนดีนะครับถ้าเป็นผู้ชายอยากใช้กลิ่นผู้ชายนะครับมี Mister Burberry ที่บอสแนะนำกับ Bleu de Chanel ตัวนี้นะครับส่วนความเข้มเนี่ยก็แล้วแต่คุณชอบเลยถ้าชอบบางๆหน่อยก็ไป Eau de Toilette นะครับแต่ว่าถ้าชอบเข้มๆแบบบอสก็ Eau de Parfum หรือ Perfume ไปเลยนะครับอันนี้ก็แล้วแต่คุณจะเลือกเนาะแต่ว่าเรื่องของกลิ่นเนี่ยบอสบอกเลยว่ามันเป็น identity ส่วนตัวจริงๆนะครับก็ประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอนี้จบไปแล้วนะครับสำหรับสามน้ำหอมที่บอสหยิบมาพูดนะครับคลิปวิดีโอนี้บอสหวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครก็ตามที่อาจจะยังเลือกไม่ถูกว่าอยากจะใช้น้ำหอมขวดแรกเนี่ยถ้าสมมติอยากมีขวดแรกเนี่ยอยากใช้กลิ่นไหนหรือว่าอยากจะมีบุคลิกแบบไหนก็ลองเลือกจากสิ่งที่บอสพูดแล้วก็แนะนำไปนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้บอสนิดนึงนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ในเพจ Facebook กด subscribe กดกระดิ่งใน YouTube Channel แล้วก็ฝาก follow Instagram บอสด้วยนะครับชื่อเหมือนกันเลย Visutanant V I S U T A N N T นะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปก่อนนะ bye ตัว Bleu de Chanel นะครับมันจะมีส่วนผสมของ Sandalwood นะครับหรือว่าไม้จันนะครับจาก New Career เดี๋ยวก่อนขออ่าน Caledonia Caledonia ตัว Bleu de Chanel เนี่ยมันจะมีส่วนผสมของ Sandalwood from New Car Caledonia โอเค Sandalwood from New Caledonia นะครับ Car Caledonia Caledonia โอเค